สวัสดีครับอยู่กับผมทูมิดยู
สวัสดีครับ ไอ้หน้าหีหน้าหี
เออ เออ
หน้าหี
เออ วันนี้ผมจะขโมยช่องพี่ทูมิดยูมาถ่ายนะครับ อืม ไม่อยากจะโม้อ่ะนะ แล้ว เอออย่าพูดทำทำเพลงกันเลยนะครับ เรามากินกันดีกว่าครับ
กินยังไงล่ะกินยังไงล่ะ
ไม่
ฉันไม่มีแขน บอกเลยอย่างนี้ การเดินเราก็ต้องใจน้ำจิ้มก่อน เด็กอ่ามันมาอะไร ก็ต้อง
อร่อยไหมครับทุกคน
อร่อยอร่อย
อร่อย อืมผมก็อร่อยคือกันอ่ะ
อร่อย
อืม เผ็ดว่ะ
เปรี้ยว
โอ้อร่อยเฉยเออ
ไม่อยากจะโม้อ่ะ
อ๋อ ไม่อยากจะโม้อ่ะนะ
อืม
ผมก็จะสร้างช่องใหม่ขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้คิดชื่อช่อง ตอนเนี้ย
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ
ไม่ใช่เกี่ยวกับไหมครับ
เออ Minecraft ต้องมีไฟ แทบทุกเกมอะที่เราเล่น
วนลิฟ
<laughs>
วนลิฟ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้หมดลิฟ
มันรีบไปว่ะ
หมดพลังงาน หมดพลังงานละ
อือ
นอนตายอย่างแรก
เปรี้ยว
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
มะม่วงมันใกล้สุกแล้วมันเลยเปรี้ยวหน่อยนึง
เปรี้ยวเหรอ
อืม
ตกมันมัน
น้ำพริกยังนี่น้ำพริกปลาหวาน อืมแซ่บคือกัน สำหรับ นี่คือลูกกระจอกผม กระจอกบ้า นี่ก็ลูกกระจอกผมอันนี้ก็ลูกกระจอกผม เออก็แค่นี้นะครับ ก็ผมขอปิดคลิปนะครับเออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ทู มิส ยู กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย